ความลับอันยิ่งใหญ่ที่ซ่อนอยู่ในฝ่ามือของคุณ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ Happiness Channel ด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ก่อนอื่นต้องบอกเลยว่าไม่ใช่ใครก็ได้ที่จะมี แต่หากคุณเป็นผู้หนึ่งที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง นั่นหมายความว่าชะตาชีวิตของคุณกำลังจะเปลี่ยนไปในแบบที่ไม่เคยคิดฝันมาก่อน เพราะนี่คือวาระ100 ปีที่รอคอย วาระที่จักรวาลเปิดเส้นทางบุญ เส้นทางโชคลาภให้กับคนที่ถือครองลายมือพิเศษนี้ และยิ่งไปกว่านั้นพรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับมาจากหนึ่งในมหาเทพ ผู้ปกปักรักษาท้าวเวสสุวรรณองค์ผู้คุ้มครองโลกและประทานทรัพย์สมบัติให้กับผู้ที่มีบุญ ถึงเวลาที่คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจริงๆ ก่อนอื่นเราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ลายมือกากบาทในฝ่ามือมีความหมายว่าอย่างไร ตำราดูลายมือกล่าวตรงกันว่า กากบาทในฝ่ามือคือสัญลักษณ์ของพลังเหนือธรรมชาติ เป็นเครื่องหมายของความคุ้มครองเป็นประตูที่จะเชื่อมโยงคนผู้นั้นกับโลกวิญญาณและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ถ้ามีแค่ข้างเดียวก็ว่าแปลกแล้ว แต่ถ้ามีทั้งสองข้าง ขอบอกเลยว่าไม่ใช่เรื่องธรรมดา เพราะแปลว่าคนคนนั้นเกิดมาเพื่อรับบุญใหญ่ รับโชคใหญ่ มีพรสวรรค์ ด้านการหยั่งรู้ หรืออาจเคยทำบุญใหญ่ในชาติปางก่อน จนชาติภพนี้ถูกเลือกให้รับทรัพย์ครั้งมโหฬาร และปีนี้เองเป็นปีที่ครบวาระ100 ปีที่จักรวาลและดวงดาวเปิดพลังให้คนกลุ่มนี้ได้รับสิ่งที่รอคอย ท้าวเวสสุวรรณเป็นหนึ่งในจตุโลกบาลผู้ปกปักโลกมนุษย์จากภูตผีปีศาจและยังเป็นเจ้าแห่งทรัพย์สินเงินทอง มีคำโบราณกล่าวไว้ว่าผู้ใดที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง ชะตาชีวิตจะถูกโยงเข้าหาท้าวเวสสุวรรณเพื่อรับทรัพย์ก้อนใหญ่ในวาระ100 ปี ซึ่งพรที่ท่านจะได้ประทานมีอยู่สองเส้นทางหลักๆคือ 1. รวยจากการค้าขาย หากคุณเป็นพ่อค้าแม่ขายหรือทำธุรกิจใดๆอยู่แล้ว การค้าของคุณจะเริ่มดีขึ้นอย่างผิดหูผิดตา ของที่เคยขายไม่ออกจะขายดีจนเก็บเงินไม่ทัน ลูกค้าเก่าจะกลับมา ลูกค้าใหม่จะหลั่งไหลมาแบบไม่หยุด เหมือนมีแรงดึงดูด ลึกลับ และยิ่งไปกว่านั้น พรอันศักดิ์สิทธิ์ที่คุณกำลังจะได้รับมาจากหนึ่งในมหาเทพ ผู้ปกปักรักษาท้าวเวสสุวรรณ องค์ผู้คุ้มครองโลก และประทานทรัพย์ ทรัพย์สมบัติให้กับผู้มีบุญ ถึงเวลาที่คุณจะได้เห็นปาฏิหาริย์แห่งชีวิตจริงๆ สี่ลางบอกเหตุก่อนรับพร หลายคนอาจสงสัยว่า แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรว่า พรของท้าวเวสสุวรรณกำลังใกล้เข้ามาแล้ว โบราณท่านว่าไว้ หากคุณมีลายมือกากบาททั้งสองข้าง ให้สังเกตสี่ลางบอกเหตุดังต่อไปนี้ 1. ฝันเห็นยักษ์ หรือฝันเห็นคนรูปร่างสูงใหญ่ เพราะท้าวเวสสุวรรณคือมหายักษ์ผู้ยิ่งใหญ่ ฝันเช่นนี้คือการมาปรากฏตัวเพื่อบอกว่าท่านกำลังจะมอบพร 2. ได้กลิ่นธูปเองโดยไม่รู้สาเหตุ หากคุณไม่ได้จุด แต่กลับได้กลิ่นธูปแรง แปลว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์กำลังส่งสัญญาณให้คุณหันมาทำบุญ 3. เจอเงินตกหรือได้ของฟรีโดยไม่คาดคิด ไม่ว่าจะเป็นเงินเล็กน้อย หรือสิ่งของที่คนอื่นหยิบยื่นมาให้ฟรี นั่นคือสัญญาณว่าทรัพย์กำลังจะมา 4. มีคนชวนทำบุญโดยบังเอิญ หากมีใครมาชวนคุณใส่บาตรหรือร่วมทำบุญในเวลาที่คุณไม่ได้ตั้งใจ แปลว่าพรนั้นใกล้จะถึงเต็มที เพื่อให้พรจากท้าวเวสสุวรรณแรงและชัดเจนยิ่งขึ้น คนที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง ควรปฏิบัติสิ่งเหล่านี้ 1. หมั่นสวดคาถาท้าวเวสสุวรรณก่อนนอนทุกคืน 2. ไหว้ท้าวเวสสุวรรณด้วยธูป9ดอก กุหลาบแดง และน้ำเปล่าสะอาด 3. ทำบุญถวายสังฆทาน หรือทำบุญปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน 4. รักษาศีลให้ได้ในวันพระ เพื่อเป็นพลังบุญส่งเสริมโชค มีเรื่องเล่าของผู้ชายผู้หนึ่ง เขาเป็นเพียงพนักงานโรงงานธรรมดา แต่ฝ่ามือกลับมีลายกากบาททั้งสองข้าง เขามักฝันเห็นยักษ์ใหญ่ ยืนเฝ้าประตูทุกคืน และไม่นานหลังจากนั้น เขาก็ถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ได้เงินหลายสิบล้าน อีกเรื่องเล่าหนึ่ง หญิงชราคนหนึ่งมีร้านขายของชำเล็กๆ ที่แทบไม่ค่อยมีลูก แต่หลังจากไปกราบท้าวเวสสุวรรณและตั้งใจสวดมนต์ทุกคืน เธอกลับขายของดีจนต้องเปิดร้านเพิ่ม และยังมีเงินสร้างบ้านใหม่ให้ลูกหลานอยู่สบาย ทั้งสองเรื่องนี้คือพยานชัดเจนว่า พรจากท้าวเวสสุวรรณมีจริง และลายกากบาททั้งสองข้าง คือสัญลักษณ์แห่งการถูกเลือก ดังนั้นหากคุณคือหนึ่งในคนที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง จงดีใจเถิด เพราะว่าวาระ100 ปีที่รอคอยมาถึงแล้ว พรจากท้าวเวสสุวรรณกำลังจะตกสู่ชีวิตของคุณ ถ้าไม่รวยจากการค้าขาย ก็จะรวยจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งแน่นอน ขอให้ทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานทำบุญ ต่อบุญรักษาศีล และสวดมนต์ให้สม่ำเสมอ พรนี้จะชัดเจนและเร็วขึ้นอย่างแน่นอน วันนี้ทางเราจะพาทุกท่านเข้าสู่เรื่องราวอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวที่ไม่ใช่ทุกคนจะมีโอกาสได้ฟัง และไม่ใช่ทุกคนที่จะได้พบเจอ เพราะนี่คือความลับของคนที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง ลายมือที่ใครหลายคนอาจจะมองว่าเป็นเรื่องธรรมดา แต่ในความเป็นจริงแล้ว มันคือสัญลักษณ์ที่เชื่อมโยงกับดวงชะตา ความร่ำรวย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์จากท้าวเวสสุวรรณ และที่สำคัญเวลานี้คือ เวลาที่จักรวาลกำลังเปิดประตูให้กับคนกลุ่มนี้โดยเฉพาะ ครบวาระ 100 ปีที่รอคอย พลังงานบุญเก่าที่สั่งสมมาตลอดหลายชาติภพกำลังผลักดันให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปตลอดกาล ตำราดูลายมือของโบราณกล่าวตรงกันว่า กากบาทคือสัญลักษณ์ของพลังเหนือมนุษย์ มันไม่ใช่เพียงร่องรอยธรรมชาติบนฝ่ามือ แต่มันคือรหัสลับแห่งโชคชะตา หากคุณมีเพียงกากบาทข้างเดียว แปลว่าคุณได้รับการคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์บางประการ แต่ถ้ามีกากบาททั้งสองข้างนั้น หมายถึงคุณคือคนที่ถูกเลือก ถูกกำหนดให้เป็นผู้ครอบครองพรแห่งจักรวาล โบราณบางตำราถึงกับบอกว่า คนที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง มักจะมีเซนส์พิเศษ รู้สึกถึงได้เหตุการณ์ล่วงหน้า ฝันแม่นยำ หรือบางครั้งแค่คิดถึงเรื่องใดเรื่องนั้นก็มักจะเกิดขึ้นจริง นี่คือสัญญาณว่าคุณมีเส้นทางชีวิตที่ไม่เหมือนใคร และวาระบุญครั้งใหญ่กำลังจะมาถึง หลายคนรู้จักท้าวเวสสุวรรณในฐานะเจ้าแห่งยักษ์ และผู้คุ้มครองโลกมนุษย์ จากภูตผีปีศาจ แต่ในอีกมิติหนึ่ง ท่านคือเทพแห่งทรัพย์สมบัติและโชคลาภ ตำราโบราณของสายพราหมณ์และสายพุทธกล่าวตรงกันว่า ผู้ใดมีลายมือกากบาททั้งสองข้าง จะถูกเชื่อมโยงพลังไปยังท้าวเวสสุวรรณโดยตรง และเมื่อครบวาระ 100 ปี พลังนั้นจะเบ่งบาน พรแห่งความมั่งคั่ง จะตกสู่ชีวิตคุณ เมื่อคุณมีลายกากบาททั้งสองข้าง คุณคือผู้ที่ถูกเลือกแล้ว แต่หากอยากให้พรชัดเจนและมาเร็วขึ้น คุณต้องเสริมบุญด้วยการกระทำ วันนี้สวดคาถาท้าวเวสสุวรรณทุกคืนก่อนนอน อย่างน้อย 9 จบ บูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยธูป 9 ดอก ดอกกุหลาบแดง และน้ำสะอาด ทำบุญถวายสังฆทาน หรือปล่อยชีวิตสัตว์เป็นทาน เช่นปล่อยปลา ไถ่ชีวิตโคกระบือ รักษาศีลห้าหรือศีลแปด โดยเฉพาะในวันพระ เพื่อเพิ่มพลังบุญคุ้มครอง หากคุณคือหนึ่งในผู้ที่มีลายมือกากบาททั้งสองข้าง จงดีใจเถิดว่า วาระ100 ปีที่รอคอยมาถึงแล้ว พรจากท้าวเวสสุวรรณกำลังจะตกสู่ชีวิตคุณ ถ้าไม่รวยจากการค้าขาย ก็จะรวยจากการถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งอย่างแน่นอนค่ะ เพียงคุณตั้งใจทำบุญรักษาศีล สวดมนต์ และบูชาท้าวเวสสุวรรณด้วยความศรัทธา พรนี้จะบังเกิดกับคุณเร็วขึ้น และจะยิ่งใหญ่กว่าที่คุณเคยฝันไว้ ขอให้ทุกท่านที่รับฟังคลิปนี้ ได้รับพรจากท้าวเวสสุวรรณโดยเร็ววัน ขอให้ท่านทั้งหลายเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยเงินทอง มีสุขภาพแข็งแรง ครอบครัวอบอุ่น และสมหวังในทุกสิ่งที่ปรารถนาด้วยเถิด สาธุ สำหรับวันนี้ Happiness Channel ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟัง ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านประสบสุข สมหวังในปรารถนาอันเป็นกุศลทั้งปวง มีตนเป็นที่พึ่ง ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท เข้าถึงมรรคผลนิพพานในชาติปัจจุบัน โดยเร็วพลันเทอญ สาธุ